กับผม อภิชาติ ตีรสวัสดิชัย สสสกลนครเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย ตามที่ทางสภาของเราได้มาพิจารณาปัญหาความเดือดร้อนและอุปสรรคในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาการระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า ตามที่ เราได้รับทราบข่าวทั่วๆไปนะครับว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยของเราตอนนี้ เริ่มติดเชื้อตัวเลขพุ่งถึงถึงวันละ เจ็ดพัน คนและคาดว่าถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดีอีกไม่นานประเทศไทยเราจะมีผู้ติดเชื้อรายวันโควิด สิบเก้า ขึ้นหลักหมื่นซึ่งสถานการณ์ถึงช่วงนั้น ก็ ไม่ไม่ทราบว่าจะทำไงแต่พี่น้องประชาชนเขาก็พูดว่าตัวใครตัวมันนะครับ เพราะว่าสถานการณ์เช่นนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่ทางรัฐบาลเอง ละเลยบกพร่องในการบริหารจัดการในการควบคุมจัดการโควิดปล่อยให้มีการลักลอบแรงงานต่างชาติเข้ามาปล่อยให้มีการเล่นการพนันสถานบันเทิง รวมทั้ง สุดท้ายการบริหารจัดการที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ที่จะต้อง กระจายวัคซีน ให้ถึงพี่น้องประชาชนทุกคนอย่างรวดเร็วและทั่วถึงนะครับอันนี้เป็นปัจจัยที่ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผอ.สบค หรือว่าผู้บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จะมีอำนาจเต็ม ในการที่จะ แก้ไขปัญหาสั่ง วัคซีนหรือว่าสั่งเจ้าหน้าที่ต่างๆที่จะไปดำเนินการ จากปัญหาที่ผ่านมานะครับสื่อมวลชนหลายๆแขนงก็ได้แถลงถึงแนวทางในการที่รัฐบาล จะทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงวัคซีน โดยทางรัฐบาลรับผิดชอบในการสั่งวัคซีนโควิด สิบเก้า ซิโนแวคและแอสตราเซเนกา ตามโปรแกรมก็คงจะ จ่ายไปถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแต่เผอิญว่ามันเกิดอุปสรรคมีปัญหาความล่าช้า แอสตราเซเนกาก็ไม่มาตามตามนัดนะครับ ซีโนแวคที่เอามาฉีดนะครับก็มีส่วนหนึ่งซึ่งเอามาให้ข้าราชการที่เป็นแนวหน้าฉีดไปแล้วตอนนี้ก็สองเข็มแต่ผลปรากฏว่า คนที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคไปแล้วสองเข็มยังติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นแหละครับเป็นการแสดงว่าวัคซีนที่ทางรัฐบาลได้สั่งซื้อมา ไม่มีคุณภาพเพียงพอที่จะป้องกันโรคโควิด โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า รุ่นใหม่ที่เข้ามาสู่ประเทศไทย ก็คือเดลต้านะครับหรือว่าสายพันธุ์อินเดียที่ตอนนี้ ซีโนแวค สิบเก้า ไม่มีผลในการที่จะป้องกัน เดลต้า จุดนี้ทางสาธารณสุขเองก็ทราบนะครับแต่ว่าวัคซีนที่จะป้องกันได้นะครับตอนนี้ก็คือ โมเดอร์นาหรือว่าไฟเซอร์หรือว่าสปุกนิกนะครับแต่ขั้นตอนการจัดสั่งซื้อวัคซีนของประเทศไทยของเรา ทำไมจะต้องมาติดเงื่อนไขที่ทางหน่วยราชการเองมาตั้งขึ้นมานะครับไม่ว่าอย.ไม่ว่าองค์การเภสัชกรรม มาตั้งกฎขั้นระเบียบจะต้อง มีการศึกษามีการทดสอบ แต่ต่างประเทศนะครับที่องค์การอนามัยโลกนะครับ ได้ กำหนดไว้ว่าวัคซีน ไฟเซอร์โมเดอร์นาเป็นวัคซีนที่สามารถ สั่งซื้อเข้าไปได้โดยไม่ต้องขั้นตอนจะต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งในสถานการณ์ฉุกเฉินของประเทศ เราน่าจะสั่งซื้อไปได้ และพี่น้อง เอกชน หรือว่าส่วนราชการอื่นๆที่ต้องการสั่งซื้อวัคซีนนะครับก็ไปติดขัดอยู่ในขั้นตอนที่ทาง หน่วยงานราชการตั้งเป็นระเบียบขึ้นมาเป็นข้อบังคับ มันก็เลยมีข้อครหาว่า ในส่วนนี้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการที่อยากสั่ง ชิโนแวคหนึ่งเก้านะครับ ชิโนแวควัคซีนโควิด สิบเก้า เข้ามา ในช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางครม.ได้สั่งซื้อเข้ามาอีก สิบจุดหก ล้านโดสนะครับงบประมาณอีก หกพัน ล้านบาท เมื่อวันที่หกกรกฎาคมนี้ ก็มีมติครม.สั่งซื้อไป ก็เป็นคำถามว่าทำไมจะต้องซื้อชิโนแวคเข้ามา เมื่อรู้ว่าประสิทธิภาพไม่สามารถที่จะกัน โควิดสายพันธุ์อินเดียได้ และในประเทศสิงคโปร์นะครับเพื่อนบ้านของเรา เขาก็ประกาศออกมาว่าเขาไม่ยอมรับว่าใครที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคสองเข็มแล้วไม่ถือว่าเป็นบุคคลที่จะได้ฉีดวัคซีนดังนั้นท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะที่เป็นบุคคลที่มีอำนาจเด็ดขาดนะครับในการที่จะสั่งการในภาวะฉุกเฉินตรงนี้น่าจะสั่งการให้การคลายล็อกการสั่งซื้อวัคซีนทางเลือกของภาคเอกชนหรือว่าของหน่วยราชการที่อยากซื้อไฟเซอร์โมเดอร์นาสปุกนิกสามารถเข้ามาได้โดยเสรีไม่ต้องไปพิสูจน์แล้วครับเพราะว่าองค์การอนามัยเขาก็รับทราบอยู่แล้ววัคซีนดังกล่าวเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพตรงนี้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรีบดำเนินการและสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับมุ่งเน้นให้ชาวบ้านในการกักตัวไว้เร่งฉีดวัคซีน แต่วัคซีนที่ดีๆตอนนี้หาที่ไหน
สรุปได้แล้วนะครับ
นี่เป็นปัจจัยนะครับ
สรุปได้แล้วครับ
ที่พี่น้องประชาชนของเรานะครับ จะต้อง ช่วยกันนะครับในการกดดันให้ทางรัฐบาลเปิดโอกาสให้วัคซีนดีๆมีคุณภาพได้เข้ามาสู่ประเทศไทยที่จะรีบฉีดเพิ่มปริมาณผู้ฉีดวัคซีนจากจำนวน สิบเอ็ดจุดแปด สิบเอ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นสามพัน คนที่ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วฉีดเข็มแรกก็ประมาณ เอ่อ แปด แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฉีดครบสอง สองเข็มนี่แค่แค่สี่ สี่เปอร์เซ็นต์กว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง รัฐบาลต้องเร่งให้มากกว่านี้ ดังนั้นการแก้ไขปัญหาโรคโควิด สิบเก้า นะครับต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ใช่ว่าอาศัยบุคคลคนเดียว คนคนเดียวที่จะไปรับรับมือในการแก้ไขปัญหานะครับแต่ว่าการตัดสินใจเร่งด่วนในภาวะฉุกเฉินอย่างนี้ท่านนายกต้องเด็ดขาดนะครับแน่วแน่ที่จะดำเนินการแต่ถ้าหากว่าท่านไม่สามารถดำเนินการได้นะครับก็ลาออกไปเลยนะครับ ครับขอบพระคุณมากครับ